ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวนของพวกเรา สวนของพวกเราจัดทำโดยนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง เสนอนาย Parnupong Numlai โรงเรียนบ้านขอบด้งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นักเรียนห้องป หนึ่งทับสอง ทำสวนกุหลาบและผักชี ที่ทางไปห้องน้ำดอกกุหลาบ สวยมากการกับเพื่อนเพื่อน นำดอกกุหลาบมาจัดพานบายสี
นี้นักเรียนห้องป หนึ่งทับสองจัดงานเลี้ยง มีพี่พี่มาด้วยเยอะแยะ
นายลำ การฟ้อนบายศรีสู่ขวัญ ขนปูนฉาบ สุดท้ายทุกคนช่วยกันปัดห้างสองห้องเรียนจึงสะอาด
ข้าพเจ้า นาย Parnupong Numlai ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านขอบด้ง มีภาระงานสอนรวมทั้งสิ้น สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และมีภาระงานอื่นอีก สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้
อ่านี่ อืมเก่งมากเลยครับบอมจะถามนักเรียนถ้าคนไหนจะตอบให้ยกมือตอบบอมและบอมจะเอาไมค์ไปหานะครับเอานะกอดอก นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรใครจะตอบยกมือครับอ้าวสุรเศรษฐ์สุรเศรษฐ์ตอบนะครับอ้าวชื่อว่าอะไรนะครับนิทานชื่อเรื่องนี้ชื่อว่าอะไร
นิทานนางฟ้า
เออเก่งมากครับ อืมต่อไปต่อไปคำถามที่สองคำถามที่สองเหตุใดแม่น้ำในเรื่องจึงใสสะอาดใครตอบได้บ้างครับอ้าว ก่อนนภัสน้องเงินนะครับอ้าว
นางฟ้าเอาออกขยะ
อานางฟ้าเอาออกขยะถ้าจะตอบจริงๆเอาออกขยะไม่ได้ต้องเอาขยะออกนะครับก็เป็นนางฟ้าเอาขยะออกหรือนางฟ้าเก็บขยะออกจากแม่น้ำนะครับต่อไปคำถามข้อที่สามคำถามข้อที่สามนักเรียนจะมีวิธีการใดที่ไม่ทำให้แม่น้ำเน่าเสียใครจะตอบยกมือขึ้นครับอ้าวเอาพิชยธิดาลองยื่นลองยื่นตอบบอมนะครับจะทำอย่างไรไม่ให้แม่น้ำเน่าเสีย
เก็บขยะ
อ่าเก็บขยะเมื่อกี้ถือว่าเป็นการ เรียบเรียงประโยคให้ใหม่จากเมื่อกี้ว่าเอาออกขยะใช่ไหมเปลี่ยนเป็นเอาขยะออกหรือพูดว่าเก็บขยะนี่ตอบว่าเก็บขยะถูกต้องนะครับเอาปรบมือให้กับนักเรียนที่ตอบคำถามครับ
ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งสำหรับมาตรฐานตำแหน่งครูผู้ไม่มีวิทยาฐานะ มีระดับการปฏิบัติที่คาดหวังคือปรับประยุกต์ทั้งหมด สาม ด้าน โดยจะขอรายงานเริ่มจากด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จากนั้นจึงเป็นด้านที่ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และตามด้วยด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ตามลำดับ ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมในกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่มขอบด้งทีม โดยข้าพเจ้ามีความคิดที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเรียบเรียงประโยคตามหลักภาษาไทยให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังมีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเข้ารับการอบรมตามประเด็นที่เป็นที่น่าสนใจอยู่เสมอ เช่น ทักษะด้าน coding โครงงานบูรณาการสเต็มศึกษา ล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้หลักสูตรฐานสมรรถนะของสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับความรู้มากมาย ดังนี้
หมายของสมรรถนะก็มีอันนี้ของราชบัณฑิตนะคะ เป็นความสามารถที่แสดงออกทางพฤติกรรมและการกระทำในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานให้สำเร็จโดยประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะและคุณลักษณะต่างๆที่ตนมีให้เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทของสังคมและวัฒนธรรมในสถานการณ์ที่หลากหลายคือเมื่อไหร่มีการที่จะฝึกใช้ความรู้นะคะเมื่อนั้นจะต้องมีบริบทนะเพราะฉะนั้นความสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะบริบทคือการที่ผู้เรียนจะเกิดสมรรถนะได้เนี่ยผู้เรียนต้องสามารถประยุกต์ใช้ เค เอส เอ ในบริบทให้เหมาะสมกับบริบท ต่างๆที่ตนเผชิญนั่นแหละแล้วแต่ว่าตอนไหนจะเผชิญกับอะไรนะคะตรงนี้ที่มันทำให้เกิดความสำเร็จนะคะ
เมื่อวานจำได้ไหมคะเวลาเราพูดถึงสถานการณ์มีสามสถานการณ์หนึ่งคืออะไรนะคะ เราจะกลับแล้วเราก็ถามเราว่าที่เราพูดไปจำได้หรือเปล่าสถานการณ์แบบที่หนึ่งคืออะไรนะคะ เสียงตอบเรียงราว สถานการณ์เพื่อการเรียนรู้จำได้ไหมคะหลายคนจดไว้แต่ไม่จดไว้ตรงไหนละไม่เป็นไรอันที่สองคือสถานการณ์เพื่อการพัฒนาสมรรถนะ อันที่สามคือสถานการณ์เพื่อการประเมินนะตอบได้
ด้านที่ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองครบทุกหลังคาเรือน และจัดทำสารสนเทศของผู้เรียนให้เป็นปัจจุบัน มีการตั้งกลุ่มไลน์ห้องเรียนเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารให้แก่ผู้ปกครองทราบ และประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลฝาง ขอความอนุเคราะห์ทีมแพทย์ ตรวจวัดระดับเชาวน์ปัญญาแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านขอบด้งประจำทุกปีการศึกษา อีกทั้งได้ประสานงานกับมูลนิธิใบไม้ปันสุข สนับสนุนสื่อการสอน และนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง ด้านที่หนึ่งด้านการจัดการเรียนรู้ จากการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้หลักสูตรฐานสมรรถนะที่ได้กล่าวมาข้างต้น ข้าพเจ้าและนักเรียนได้ร่วมกันออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ในกิจกรรมโครงงานเพื่อการเรียนรู้ในหัวข้อโครงงานสวนของพวกเรา ซึ่งเป็นโครงงานเกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชเมืองหนาว ได้แก่ผักชีและกุหลาบตามบริบทของท้องถิ่น อีกทั้งมีการสอดแทรกกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานบูรณาการฐานสมรรถนะที่มีกิจกรรมหลากหลาย สอดคล้องกันทั้งสามสถานการณ์คือสถานการณ์เพื่อการเรียนรู้ สถานการณ์เพื่อการฝึกสมรรถนะ และสถานการณ์เพื่อการประเมินสมรรถนะ ให้นักเรียนได้ฝึกกระบวนการคิด สามารถค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีการทำงานร่วมกัน ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจในการเรียน จากการบรรลุความสำเร็จในแต่ละกิจกรรมของโครงงานที่ท้าทายความสามารถที่เพิ่มขึ้นของนักเรียนอยู่เสมอ สำหรับกิจกรรมสวนกุหลาบ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้และดูแลอุปกรณ์เกษตร ตลอดจนการปลูกและดูแลต้นกุหลาบ จากนั้นในกิจกรรมพานบายศรี นักเรียนจะได้นำดอกกุหลาบจากสวนมาตกแต่งเป็นพานบายศรีเพื่อใช้ในพิธีไหว้ครู สุดท้าย นักเรียนจะได้ทำพานบายศรีจากดอกไม้ประดิษฐ์ทดแทนพานบายศรีดอกไม้สดเพื่อใช้ประกอบการแสดงในกิจกรรมฟ้อนบายศรีสู่ขวัญในงานกีฬาสองแผ่นดินของอำเภอฝางและกิจกรรมกล้วยไม้บานของทางโรงเรียนทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองทุกคนมีรายได้ระหว่างเรียน สำหรับกิจกรรมสี่หลักพัฒนาทักษะภาษาไทยนักเรียนจะได้ทำกิจกรรมคัดลายมือกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทยกิจกรรมเขียนตามคำบอกและกิจกรรมภาษาไทยวันละคำเพื่อเป็นพื้นฐานในการแต่งประโยคจากการสำรวจบริเวณต่างๆรอบโรงเรียนในกิจกรรมการเขียนเชิงสร้างสรรค์และสามารถเรียบเรียงประโยคเป็นเรื่องราวสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจเกี่ยวกับโครงงานของห้องเรียนในกิจกรรมหนังสือนิทานเล่มยักษ์ได้ สำหรับกิจกรรมสวนผักชีนักเรียนจะได้สังเกตและบันทึกการเจริญเติบโตของต้นผักชีโดยใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวของลำต้นผักชีและบันทึกความยาวเป็นเซนติเมตร ส่วนกิจกรรมห้าสอนักเรียนจะได้ฝึกนิสัยรักความสะอาดเริ่มจากสอที่หนึ่งสะสางฝึกการทิ้งขยะให้ลงถังสอที่สองสะดวกฝึกนิสัยการเก็บสิ่งของที่ใช้แล้วเช่นอุปกรณ์เครื่องเขียนสมุดหนังสือโต๊ะเก้าอี้และรองเท้าให้เป็นระเบียบสอที่สามสะอาดฝึกการใช้และดูแลรักษาอุปกรณ์ทำความสะอาดในการกวาดถูห้องเรียนสอที่สี่สุขลักษณะเกิดความภาคภูมิใจหลังจากดูแลรักษาความสะอาดห้องเรียนห้องเรียนมีบรรยากาศที่ดีไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคสอที่ห้าสร้างนิสัยนักเรียนห้องป หนึ่งทับสอง มีนิสัยรักความสะอาดและทิ้งขยะลงถัง สุดท้าย นักเรียนจะได้จัดงานเลี้ยงหมูกระทะโดยมีผักชีจากสวนที่นักเรียนปลูกเป็นวัตถุดิบในการจัดเลี้ยงนักเรียนจะได้เชิญชวนนักเรียนห้องอื่นมากินเลี้ยงและเก็บค่าบริการอีกทั้งมีการเก็บกวาดสถานที่หลังจากการจัดงานเลี้ยงซึ่งเป็นการประเมินภาคปฏิบัติจากการฝึกกิจกรรมห้าสอ ส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนประเด็นท้าทายการศึกษาความสามารถในการเขียนของนักเรียนโดยใช้กิจกรรมการเขียนเชิงสร้างสรรค์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โรงเรียนบ้านขอบดง โรงเรียนบ้านขอบดงตั้งอยู่บนดอยอ่างขางประกอบด้วยนักเรียนสองชาติพันธุ์หลักคือลาหูนะและดาราอางซึ่งมักสื่อสารกันโดยใช้ภาษาประจำเผ่าของตนเองทำให้เมื่อนักเรียนเชื่อมโยงภาษาประจำเผ่าของตนเองเข้าสู่ภาษาไทยมาตรฐานจึงมีการเรียบเรียงคำในประโยคผิดแผกออกไปซึ่งสอดคล้องกับประเด็นในกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพกลุ่มขอบดงทีมซึ่งมีข้อสังเกตว่า หากนักเรียนได้หมั่นฝึกฝนการใช้ภาษาอยู่บ่อยๆย่อมสามารถเรียบเรียงคำในประโยคให้ผู้อื่นเข้าใจได้โดยข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเขียนเชิงสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวโดยมีวิธีการดำเนินงานแบ่งออกเป็นสามระยะ ในขั้นวางแผนมีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้จำนวนห้าแผนแผนละสองชั่วโมงรวมทั้งสิ้นสิบชั่วโมงเพื่อให้นักเรียนได้แต่งประโยคจากการสำรวจสถานที่ต่างๆรอบโรงเรียนได้แก่ห้องเรียนลานหน้าเสาธงห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดและห้องเก็บอุปกรณ์เกษตร แล้วจึงให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันสร้างชิ้นงานหนังสือนิทานเล่มยักษ์ บอกเล่าเกี่ยวกับโครงงานของห้องเรียนให้ผู้อื่นทราบ ในขั้นปฏิบัติการมีการใช้แบบทดสอบการอ่านรู้เรื่องของสำนักงานทดสอบทางการศึกษาและแบบทดสอบปลายภาคที่สร้างขึ้นเองเพื่อศึกษาความสามารถในการเขียนของผู้เรียนเทียบเกณฑ์การผ่านค่าเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบห้าในขั้นสะท้อนผลการปฏิบัติ สรุปผลการศึกษานักเรียนมีความสามารถในการเขียนสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดคือมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหกศูนย์ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือค่าเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบห้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ